ในชีวิตคุณเคยตกหลุมรักใคร เพียงแค่เห็นรอยยิ้มของเขา หรือเขายืนแล้วโบกมือให้เราไหมคะ เขายังไม่ได้พูดกับคุณนะคะ เขายังไม่ได้สื่อสารเป็นคำพูด แต่คุณสามารถตกหลุมรักคนคนนั้นได้ เพียงเพราะเขาสื่อสารด้วยภาษากายค่ะ วันนี้ถ้าภาษากายของคุณดี คุณสามารถสื่อสารด้วยภาษากาย เปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิตค่ะ หลายคนคิดว่าความไม่มั่นใจในตนเอง ต้องเปลี่ยนด้วยคำพูดให้มั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้น แต่แท้จริงแล้ว ความไม่มั่นใจในตนเอง สามารถเปลี่ยนเป็นความมั่นใจได้ ถ้าคุณสามารถใช้ภาษากายได้ถูกต้องค่ะ เมื่อคุณใช้ภาษากาย สมองจะคอยถามร่างกายเสมอค่ะว่า ณ ตอนนี้คุณรู้สึกอะไร ณ ตอนนี้คุณมีอารมณ์แบบไหน ณ ตอนนี้คุณรู้สึกเป็นผู้ชนะ เป็นคนมั่นใจในตนเองหรือไม่ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตนเองค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังนำเสนองาน ไม่ว่าคุณจะกำลังติดต่อสื่อสาร หรือไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตนเอง ให้คุณเริ่มที่ฝึกภาษากายนะคะ เพราะภาษากายที่ดีจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ คุณจะมีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้น เมื่อคุณมีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้น การรับโอกาสใหม่ๆ การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณ การได้พบเจอเรื่องราวใหม่ๆ จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีในชีวิตค่ะ ความไม่มั่นใจในตนเอง อาจจะเกิดจากคุณไม่เชื่อมั่นตัวเองก็ได้ อาจจะเกิดจากคุณมีเนื้อหาสาระที่คุณกำลังจะไปพูดที่จำไม่ได้ หรือรู้ไม่ดีจริง หรือรู้ไม่มากพอก็ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้ว ทักษะของการสื่อสาร มันไม่จำเป็นต้องเอาสาระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าภาษากายของคุณดี นั่นคือพลังของคุณจะเกิด ชัยชนะก็จะเกิดค่ะ ความสำเร็จในชีวิตก็จะเกิดค่ะ เรามาฝึกการใช้ทักษะภาษากายเพื่อการสื่อสารที่ดี ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตคุณนะคะ ทักษะที่ว่านั้นเริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ เมื่อคุณกำลังจะสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณกำลังกังวล คุณจะรู้สึกใจสั่น คุณจะรู้สึกลังเลใจ คุณจะรู้สึกไม่กล้าสบตา คุณจะรู้สึกเหมือนกับคางตก ก้มหน้า ไหล่ห่อ รู้สึกตัวสั่นเทา นั่นคือคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตนเองค่ะ คุณแก้ง่ายๆด้วยการใช้ภาษากายนะคะ เริ่มต้นง่ายๆเลยค่ะ คุณยืนให้ตรงค่ะ ตัวตรงนะคะ อกผายไหล่ผึ่งค่ะ ให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ไม่ต้องเครียด มองตรงไปข้างหน้าค่ะ ยิ้มนิดๆค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยิ้ม สารแห่งความสุขจะหลั่งออกมาค่ะ สมองจะถามร่างกายโดยอัตโนมัติค่ะว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกมั่นใจใช่ไหม ถ้าคุณยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง แล้วมองสบตาไปข้างหน้า ยิ้มนิดๆค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ แล้วคุณหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ผ่อนหายใจเบาๆค่ะ ยาวๆค่ะ คุณจะรู้สึกได้ทันทีค่ะว่า ถ้าคุณสบตา คุณยิ้ม คุณหายใจเข้าลึกๆ คุณยืนแบบอกผายไหล่ผึ่ง สมองจะถามตัวคุณเองเลยค่ะว่า ณ ตอนนี้ ภาษากายของคุณคือคุณมั่นใจตัวเองมากใช่ไหม คุณกำลังเป็นผู้ชนะใช่ไหม คุณกำลังเป็นคนกำหนดบทบาทใช่ไหม ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ค่ะ ความมั่นใจในตนเองจะเกิดทันทีเลยค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกเองค่ะว่าภาษากายบอกว่าคุณกำลังเป็นผู้ชนะค่ะ จงจำไว้ว่าคุณสามารถควบคุมร่างกายได้มากกว่าจิตใจและสมองนะคะ เราไม่สามารถควบคุมจิตใจให้รู้สึกไม่มั่นใจได้ ตื่นกลัวได้ค่ะ แต่เราสามารถสั่งร่างกายได้ ควบคุมร่างกายได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกไม่มั่นใจในตนเอง ใช้ภาษากายมาควบคุมร่างกายคุณ แล้วทำให้บุคลิกของคุณกลายเป็นคนมั่นใจในตนเองให้ได้ ชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ภาษากายเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่หมูใหม่ในคลิปหน้านะคะ